ส่วนเอี่ยวพันกับสามีทั้งหมด เพราะอะไรเส้นใจของพี่เห็นไหมพอเพิ่งมาถึงเส้นใจเส้นวาสนาเขาดีไหมคะ
อืม
มันชัดเจนตรงเส้นใจไหมคะแปลว่าคนรักของเขา กับเขาทำธุรกิจร่วมกันได้ แล้วโชคดีของเขามาจากคนรักของเขา
อืม
แต่ถ้าเส้นเนี้ยของเขาอะตอนนี้วาสนาตรงเนี้ยไม่มีเลย เห็นไหมผ่านมาตรงเนี้ยไม่มีเส้นวาสนาเลยโล้นเลย แล้วมาโผล่ตรงไหน ขึ้นมาจากเส้นสมองเส้นใจถูกไหมคะพี่ควรต้องทำอะไรกับคนรักของพี่
ค่ะ
นะ ถึงพี่จะทำธุรกิจใดๆแล้วแต่คนรักต้องเป็นคนที่เห็นด้วย
คือเขาไม่เคยขัดพี่เลยอะค่ะ
เออ ก็ดีแล้วไงพี่ก็ทำ
แล้วก็เงินทุนก็เขาตลอดพี่ไม่เคยได้ทำอะไรเลยแต่ทีนี้ว่า
อยากทำ
มันมันมันติดอะไรเราก็แบบคือเราทำแบบสุดเหมือนกันนะแต่แต่ว่าแบบมันเหมือนอย่างพี่ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะก่อนที่จะมาอยู่รังสิตคือสามีย้ายมารับตำแหน่งใช่ไหมคะ
อืม
พี่ก็เปิดโฮมสปาเปิดได้เดือนหนึ่งคำสั่งเด้งไปเลยว่าให้มาอยู่รังสิตพี่เปิดสปาได้โฮมสปาได้เดือนหนึ่งแล้วก็ลงทุนไปเยอะมากแต่สามีไม่ยอมให้อยู่ที่นู่นก็ต้องตามมาอยู่นี่
ก็ถูกแล้วอ่ะ เออ